สวัสดีค่ะ ชื่อไอรินนาเชลองชื่อเล่นชื่อน้องลี่นะคะ วันนี้ก็มาที่คลินิก Dr.Tony ค่ะ ถ้ารู้จักได้ยังไงก็คือรู้จักผ่าน Facebook แล้วก็เพื่อนบอกว่าที่นี่หมอดีแล้วก็ทำสวย มีความชำนาญค่ะ ก็เลยไว้ใจที่นี่ ส่วนเรื่องที่มีความแบบว่ากังวลก็คือขมับค่ะ เหมือนว่าผอมลงแล้วก็ขมับมันตอบเวลาถ่ายรูปมันเห็นชัดค่ะ ก็เลยมาที่นี่ให้หมอช่วยดูให้ ค่ะความรู้สึกหลังทำนะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าดู V shape ขึ้น แล้วก็หน้าดูไม่เหนื่อยค่ะ แล้วก็ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนแรกฝั่งนี้มันจะตอบมาก แล้วพอฉีดไปมันเห็นชัดแบบ 90% เลยค่ะ ก็คือฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลย ก็คือคุณหมอมือเบามากแป๊บเดียวไม่ถึง 1 นาที ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาใต้ตาลึกเราหรือว่าขมับตอบนะคะ ก็แนะนำที่ Dr.Tony เลยค่ะ คุณหมอมือเบามากแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ